สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรจะมานำเสนอของกินอีกแล้ว นี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะคะ ตอนนี้ หน้า Facebook อ่ะหูยเด้งขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็มีหลายยี่ห้อให้เราเลือกนะคะ ตอนนี้ ไม่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือถึงอยุธยาแล้วเนาะ ตอนนี้ <laughs> เขาก็มีแบบสำเร็จรูปมาให้เราป้าพรก็ยังไม่เคยนะ แต่คิดว่าหลายๆคนก็คงเคยบ้างแล้วล่ะนะคะ เพราะว่ามันก็มีขายมานานแล้วเหมือนกันเนาะ คราวนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ เขาบอกสูตรลับเฉพาะ สูตรลับเฉพาะ <laughs> สูตรลับเฉพาะลับแค่ไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราซื้อมาในซองละ 35 บาทนะคะ3ซอง100นะคะเนี่ย3ห่อ100อย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะแม่ค้าเขาบอกเส้นเล็กเดี๋ยวเราก็มีที่ฉีก เดี๋ยวเราจะฉีกดูนะคะ ว่าด้านในเขามีอะไรให้บ้างนะคะอ้าวฉีกเลย นี่ ด้านในก็มีนี่ มีกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะสองถุงเนี่ยไม่รู้ว่าน้ำอะไร แต่ว่าต้องใส่ไปทั้งสองถุงนั่นแหละนี่จะมีน้ำแบบนี้มานะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็ก อันนี้เส้นเล็กเขามีเส้นเล็กเส้นหมี่นะคะแม่ค้าเขาบอกว่าเส้นเล็กอร่อยกว่าเส้นหมี่เราก็เชื่อแม่ค้าแม่ค้าเขาบอกว่าอร่อยกว่าอ่ะโอเค เราก็เลยเอาเส้นเล็กมานะคะ35 บาทนะคะ แต่เขาไม่มีลูกชิ้นไม่มีหมูอะไรมาให้นะคะ คุณผู้ชมเขาก็จะมีน้ำเนี่ยน้ำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปต้มกัน เนี่ยน้ำมาสองซองนะคะ โอเคเขาไม่มีหมี่ไม่มีลูกชิ้นไม่มีหมูไม่มีผักมาให้นะคะ อันนี้แล้วก็ใครมีก็เติมเอา ถ้าไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปต้มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลย คุณผู้ชมคะเรียบร้อยแล้วนี่ ใส่พริกมานิดนึง คุณผู้ชม ป้าพรสำหรับป้าพรนะคิดว่าน้ำของเขาเนี่ย มันพอดีอยู่แล้วอะคือไม่ต้องเติมเปรี้ยว ไม่ต้องเติมเค็ม ไม่ต้องเติมหวานเลย แต่ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดๆก็เติมพริกป่นไปได้นะ มันพอดีเลยอะคุณผู้ชม เอ้ย อร่อยอะ เฮ้ย มันอร่อยนะคุณผู้ชม แต่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นนะ มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบน้ำใสๆนะคะ เดี๋ยวก่อนกินเส้นเขาก่อนเลยนะคะ เส้นเขาเนี่ยลักษณะเหมือนจะนุ่มดีนะ ก็ต้องลวกแบบว่าเอาไปใส่หม้อให้ประเภทที่ว่าให้มันเดือดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะยังแข็งๆอยู่ คุณผู้ชมเหมือนมันจะนุ่มดีนะ ร้อน อุ้ยเส้นนุ่มใช้ได้ อย่าดูถูกไปคุณผู้ชม เฮ้ย อร่อยนะ ถ้าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของป้าพรนะ ป้าพรคิดว่ามันอร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือบางร้านที่เราเคยไปนั่งกินอีกนะ คุณผู้ชมไม่ได้อวยของเขาหรอกนะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียของก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้เลย แต่ว่าเราก็คือมาลองชิมให้ดูอะค่ะว่าเผื่อบางคนเพื่อนๆคนไหนไปเจอแล้วอยากจะซื้อมาลองบ้างว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 35 บาทก็ถือว่าพอๆกับร้านที่เราเคยไปนั่งกินนั่นแหละ นี่มีผักใส่หน่อย ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ต้องเติมเลย นี่หมูเราหมักเอง ไม่ได้ใส่ลูกชิ้น ไม่มีลูกชิ้น หมูก็นุ่ม อร่อย อร่อยเกินคาดเลยอ่ะคุณผู้ชม ขอบอกว่ามันอร่อยเกินคาดจริงๆ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้หรอกนะ ที่ซื้อมาแบบอยากจะลองไง ก็เลยบอกว่าเอ้ยก่อนจะลองเดี๋ยวทำคลิปไปด้วยเลยเผื่อเพื่อนๆท่านใดไปเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยอร่อยจริง อร่อยกว่าบางร้านอีกอ่ะ เฮ้ยเรื่องจริงนะแบบน้ำเขาพอดีเลยอ่ะ คุณผู้ชม เส้นเขาหนุบนุ่ม เหนียว อร่อยอร่อยอร่อย ขอบอกว่าไม่ต้องลังเลเลย ซื้อมาได้เลยคุณผู้ชม 35 บาท แต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นไม่รู้นะ มันมี 25 บาทก็มีนะคุณผู้ชม ป้าพรเห็นเขาขายเนี่ยมี 25 บาทก็มีนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหน แต่ป้าพรซื้อมาเนี่ยเป็นแบบนี้ ซองสีส้มๆแบบนี้ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือปรุงสำเร็จรูปเลอรสนะคะ เขาใส่เครื่องเทศมาแล้วอะ ในถุงน้ำเขานั่นแหละ มันมีกลิ่นเครื่องเทศออกอยู่แหละคุณผู้ชม เฮ้ย อร่อย ขอบอกว่าอร่อย เดี๋ยวต้องไปจัดการกับถ้วยนี้แหละ เป็นมื้อกลางวันเราเลยเนี่ย โอเคนะคะ คุณผู้ชมก็นี่ ยี่ห้อนี้เลย ไม่ได้โฆษณาเลยนะคะ แต่ว่าซื้อมาชิมแล้วมันอร่อยจริง ก็เลยแบบว่าคุณผู้ชมท่านใดที่แบบว่าอยากอยู่บ้านแล้วไม่มีเวลาออกมาข้างนอกอะก็ซื้อมาไว้ได้เลยนะคะ ซื้อมาไว้หลายๆห่อก็ได้ป้าพรซื้อมาใน35 3ห่อ 100นะคะ ก็คือซื้อมาแบบว่าเวลาเราไม่อยากออกนอกบ้านก็สามารถที่จะทำกินเองได้ในบ้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ชมก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะคะ ซื้อได้เลยนะคะ ขอบอกว่าอร่อยนะคะ ก็คือขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บาย